สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกันกับนครปฐมโฟล์คลิฟท์นะครับ 888 นะครับ วันนี้ มีรถใหม่นะครับ เข้า 2 คันเลยนะครับ ในสต็อกเป็นดีเซลนะครับ ตันครึ่งนะครับโตโยต้ารุ่น 8 เนาะ นะครับเสา 3 เมตร นะครับรุ่นยอดนิยมเลยสำหรับ รถโฟล์คลิฟต์นะครับ คุณภาพดีๆ มีรับประกันหลังการขายนะครับ ราคานะครับพูดคุยต่อรองกันได้นะครับ แล้วก็นะครับไซส์ตันครึ่งเนี่ยนะครับหายากมากเลยนะครับ ดูสภาพ นะครับดูภายนอกนะครับวันนั้นแล้วนะครับใครสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่Facebook นะครับเพจนครปฐมโฟล์คลิฟต์นะครับไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะครับ หรือว่าถ้าต้องการนัดดูรถนะครับ พร้อมที่จะ test รถนะก่อนที่จะซื้อหรือเช่าไปเนี่ยนะครับ ก็นะครับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับสำหรับคลิป